อ่ะ
อ่ะมาโอ้ผู้กอง
ครับสวัสดีครับ
วันนี้เป็นการป้องกันแชมป์ครั้งที่เท่าไหร่ของเราอ่ะ
ครั้งที่สามครับ
ครั้งที่สาม
ครับอ๋อป้องกันครั้งที่สองครับ
ครั้ง เออป้องกัน
ครั้งที่สอง
ครั้งที่สอง
ครับ
เป็นไงบ้างเกมการชกไฟต์นี้มาแข็งแกร่งแข็งแกร่งมากเลย
ก็ ไฟต์นี้ซ้อมดีครับมี
โอ้
พ่อรูนช่วยคุมครับ
เออเออ
แล้วก็ได้ปั้มกับพี่เพชรสองภาคช่วยครับ
พ่อรุน โอ
แล้วก็
้
ตัวใหญ่นะ
พ่อ
ตัวใหญ่ด้วย
สองข้าง
พ่อนี่ช่วยทุกอย่างเลยครับ
เออเออแล้วไฟต์นี้ซ้อมที่ไหน ที่สระบุรี
ไฟต์นี้ซ้อมสระบุรีด้วยครับ
โอ้สระบุรีด้วย อากาศดีด้วย
ครับ
โอ้โหเกมมาชก วันนี้มั่นใจในยกไหนเนี่ย
มั่นใจยกสี่ครับ
เดี๋ยวเอ้าแล้วสามยกแรกอ่ะ
สามยกก็ดูว่าเสียเปรียบแข้งพี่เขาหน่อยครับ
อ๋อเสียเปรียบแข้งอ๋อแต่ว่าไอ้ยกสามนี่รู้สึกว่าได้ได้ได้ล้มหลายลูกแล้วนะใช่ไหม
ครับ ก็พี่มุมบอกว่าให้ได้เดินให้เดินครับ
เออเออ
อ่ายกสี่เดินเลย
ใช่ครับ
ยกสี่เดินนี่
ก็ตั้งซ้อมกับพ่อพ่อตั้งใจให้เดินตั้งแต่ยกสี่ครับแพ้ชนะก็ต้องเดิน
อ๋อไม่เดินแต่ยกแรกเลยอ่ะ
ก็ยกแรกกลัวแรงไม่ถึงยกสี่ครับ
พอหมด พอหมด เอาละครับอ่ะหลังจากที่ป้องกันแชมป์ครั้งนี้ได้สำเร็จแล้วเนี่ยครั้งหน้าอยากจะเจอใครบ้างเนี่ยเอา
ก็แล้วแต่
มีมีคนเขาจองเสียงหลายคนเหมือนกันนะ
ครับก็แล้วแต่ลุงสิทธิ์เนี่ยกับโปรโมเตอร์ครับ
เหรอวัชรพลได้ไหมอ่ะ
ก็ได้ครับ
อีกคนหนึ่งใครอ่ะ
ก็มีพี่นาวาเอกนะครับ ที่จองกระถินอยู่
อ๋ออ๋อเอา โอเคไม่นาวาเอกอะ
ก็ได้ทุกคนครับแล้ว
ทุกคนเลยนะ
แล้วแต่ลุงสิทธิ์เลยครับแล้วแต่โปรโมเตอร์เขา
อ๋อช่อง ช่องขนาดนี้ก็ทุกคนได้หมดนะ
ครับ
เอาวันนี้
ก็ ถ้าซ้อมดีก็สู้ได้ทุกคนครับ
ตอนนี้ก็กับ
โยน ตะกี้ยกห้าโดนศอกเสียวเลยลูก
เอ้า
ครับก็
ยกห้าไม่โดนยังไงอ่ะ
เกือบจะตั้งลำไม่ได้เหมือนกันครับ
โอ้โห ถ้าถ้าสุดลงไปเป็นเรื่องกันนั่นน่ะ
หล่นไปเรียบร้อย
ครับ
นำนับ
ใช่ไหม
ครับ แต่ว่าพอตั้งลำได้ก็โยกแล้วก็ล็อกเอวครับ
เออโอ้โห
ตอนนี้กำลังจะเข้าขั้นจงอางหวงไข่ รอบที่สองแล้ว
เออสองครั้งแล้วนะ
ครับ
เอาละครับผม โอ้วันนี้ของ
มีอาชีพไหมลูกวันนี้
วันนี้.